นะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ นะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาสวัสดีค่ะโอ้โหนี่ ไอตัวนี้อะไรนะ ฮะ นภรัตน์โอ้โหยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ นะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับ ไลฟ์นี้ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเรา ฉันอย่า คิดถึงฉันอย่ายืมตังฉันสวัสดีครับผมอยู่ที่ค่ายศิษย์หม้อน้ำนะครับตอนนี้นะครับ นำบรรยากาศ ของเรานะครับ นี่อันนี้เงาน้อยนะครับเงาน้อยเงาน้อยสวัสดีครับก่อน เงาน้อยโอ้โหเหงื่อแตกเพชรน้ำผล เดี๋ยวก็จะเก็บสะสมเวลาไว้นะครับช่วงนี้จ่าไว้ก็โดนข้อหาโดนใบเหลืองก็ต้องมานั่งขอบสนามก่อนนะครับขอบสนามการนะครับไอ้ซ้ายผ่านตลอดตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะพลอยได้นะครับ ตอนนี้เราเอาบรรยากาศเบสิกพื้นฐานมาฝากนะครับสำหรับค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับนักมวยที่มีชื่อซ้อมและก็ ฝึกสอนนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคนะครับหรือว่าเบสิกนะครับ วิส เดี๋ยวทักทายพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ พ่อน้องเนยนะครับแม่แต้วก็สวัสดีพ่อน้องเนยนะครับยายไทยนะครับชาวศูนย์ชมก็เข้ามานะ คุณอภิชาติโอ้โหพี่ชายผมอภิชาติลัสดูนะครับลงคลิป stream คลิปเลียวให้พี่น้องได้ FC ได้ดูว่า เงาน้อยหรือว่าทีมงานค่ายศิษย์หม้อน้ำของเราเป็นอย่างไรนะครับตอน เดี๋ยวทักทายพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะ จบไลฟ์แล้วนะครับจบไลฟ์แล้วนะครับก็จะจบไลฟ์ขอบคุณใจไทยด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ สบายใจสไตล์เกษตรก็จะ จบไลฟ์แล้วนะครับจบไลฟ์แล้วนะครับก็จะจบไลฟ์ขอบคุณใจไทยด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ สบายใจสไตล์เกษตรในตอนนี้ก็คือสิริมงคลศิษย์หม้อน้ำ สิริมงคลศิษย์หม้อน้ำแล้วก็ นะครับ มงคลทรัพย์นะครับ มงคลเพชรนะครับสวัสดีนะครับ ยายไทยด้วยนะครับยายไทยไม่ต้องห่วงจ่าไว้เด้อยายไทยเด้อจ่าไว้ นะครับ รับซ้อมและก็ ฝึกสอนนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคนะครับ หรือว่าเบสิกนะครับท่านที่เข้ามาชมในตรงนี้นะครับ ก็เอาบรรยากาศค่ายศิษย์หม้อน้ำคุณนุ้ยตอนนี้คุณนุ้ยอลงกรณ์นะครับก็ ฟันหายไปไหน ฟันหลุดโอ้โหมีรายการชกยัง มีมือชกมือไหนลูกชกมือไหน นะครับแล้วก็เข็มขัดมีค่าเข็มขัดด้วยใช่ไหม โอ้โหนี่ครับ ธัญมณีนะครับเราสิ้นเดือนก็มีค่าเข็มขัดมาแล้วครับไอ้คนนี้โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ ฟันหายไปไหน ฟันหลุดโอ้โหมีรายการชกยัง มีมือชกมือไหนลูกชกมือไหน อ้าว จุกจุกโอ้โหก็แตก ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศ พ่อน้องเนยนะครับแม่แต้วก็สวัสดีพ่อน้องเนยนะครับยายไทยนะครับชาวสวนชมก็เข้ามานะ คุณอภิชาติโอ้โหพี่ชายผมอภิชาติรัศแอนนะครับนี่ป้าแอนนะครับวันนี้แม่ยานางแห่งค่ายสิบน้ำนะครับ โอ้นี่ผู้บังคับบัญชา จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับแล้วก็ทีมงานเรานี่ครับนั่งคอยได้นะครับ ตอนนี้เราเอาบรรยากาศเบสิกพื้นฐานมาฝากนะครับสำหรับค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับ นักมวยที่มีชื่อนี้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศก็เข้าสู่โหมดนะครับโหมดซ้อมมวยนะครับสำหรับคลิปเรียวนะครับ เป็นแค่ผลพลอยได้นะครับเป็นแค่ผล ตุ้ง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 โอ้โหร่างกายดีจังไหนจุกจุก ร่างกายดีก็สู่แม่บ้านบ่ได้คือเก่าละ เดี๋ยวทักทายพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ ลงไปเล่นต่ออาจจะโดนใบแดงนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับตอนนี้ ก็สดนะครับ วันนี้ก็มาซ้อมมวยอยู่ที่นี่ช่วงเย็นๆก็คงจะมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นนะครับแล้วก็น่าจะ อ้าว
ดีใจอะไร
มาเปลี่ยนคน
อาร์ตี้ดีใจอะไรอาร์ตี้ได้
หันหน้ามานี่ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับโอ้ชกกันไหนมีรายการวันไหนลูกรายการวันไหนกาดของเรานะครับ นี่อันนี้เงาน้อยนะครับเงาน้อยเงาน้อยสวัสดีครับก่อน เงาน้อยโอ้โหเหงื่อแตกเพชรน้ำผลก็จะไลฟ์สดบรรยากาศนะครับมาฝากพี่น้องเป็นประจำนะครับ แล้วก็จะลงคลิปเกี่ยวกับวงการมวยนะครับสวัสดีพ่อน้องเนยด้วย ลงไปเล่นต่ออาจจะโดนใบแดงนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับตอนนี้ ก็สมีนะวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ชายหน่อยนะครับอภิชาติรัศมี ผมเข้าสู่โหมดการ ซ้อมมวยนะครับสำหรับคลิปเรียวนะครับแค่ของเรานะครับ นี่อันนี้เงาน้อยนะครับเงาน้อยเงาน้อยสวัสดีครับก่อน เงาน้อยโอ้โหเหงื่อแตกเพชรน้ำผลใจค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับนี่ก็ได้แชมป์หลายแชมป์เหมือนกันนะครับได้แชมป์ชมรมค่าย จานแสนชัยนะครับ วันนี้ก็มาซ้อมมวยอยู่ที่นี่ช่วงเย็นๆก็คงจะมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นนะครับแล้วก็น่าจะ นี่แหละครับบรรยากาศค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศที่ค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่โอ้นี่แม่ยานางนะครับแม่ยานางนะครับ นี่ไปพี่น้องนำเด็กๆมาฝากพี่น้องผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย นะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ นะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอา
ลงไป10ลงไป10แล้ววิพื้นที่10หลักฐานก็ชัดเจนไหมไม่เกี่ยวใครไม่รับมันรวมอยู่กับมือตัวเอง
อ่านคอมเมนต์ไม่ถูกไม่ได้เดี๋ยวให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับ วันนี้นำเงาน้อยมาอยู่ที่นี่นะครับ
เอาเรื่องต่อไป
แว่นมาอ่านคอมเมนต์พี่น้องหน่อย การซ้อมจ่าไว้ก็มารายงานตัวเสียก่อนนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามานะครับอยู่ตรงนี้นะครับค่ายศิษย์หม้อน้ำอยู่ที่อำเภอพยุนะครับ ก็ ตุ้ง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 โอ้โหร่างกายดีจังไหนจุกจุก ร่างกายดีก็สู่แม่บ้านบ่ได้คือเก่าละ พันหายไปไหน พันรถโอ้โหมีรายการชกยัง มีมือชกมือไหนลูกชกมือไหน อ่านคอมเมนต์ไม่ถูกไม่ได้เดี๋ยวให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำของเรานะครับ วันนี้นำเงาน้อยมาอยู่ที่นี่นะครับแอนนะครับนี่ป้าแอนนะครับวันนี้แม่ยานางแห่งค่ายศิษย์หม้อน้ำนะครับ โอ้นี่ผู้บังคับบัญชา จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับแล้วก็ทีมงานเรานี่ครับนั่งสวัสดีค่ะโอ้โหนี่ ไอตัวนี้อะไรนะ ฮะ นภรัตน์โอ้โหค่ายมวยเราอีกชิ้นหนึ่ง
ได้เลย
นี่นะครับบรรยากาศการซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์หม้อน้ำของเรา วันเวลาที่สดใสครับผมวันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมค่ายศิษย์หม้อน้ำของเราวันนี้ ช่วงนี้ผมจะอยู่ที่ค่ายศิษย์หม้อน้ำช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศโอ้โหพี่น้องสุดยอดนะครับสวัสดียายไทยด้วยถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับสวัสดีป้าแต้วด้วยนะครับ นี่นะครับผมอยู่ที่ค่ายศิษย์หม้อน้ำตอนพ่อน้องเนยนะครับแม่แต้วก็สวัสดีพ่อน้องเนยนะครับยายไทยนะครับชาวสวนชมก็เข้ามานะคุณอภิชาติโอ้โหพี่ชายผมอภิชาติลัสดูนะครับลงคลิป stream คลิปเลียวให้พี่น้องได้ FC ได้ดูว่า เงาน้อยหรือว่าทีมงานค่ายศิษย์หม้อน้ำของเราเป็นอย่างไรนะครับตอนเย็นก็จะลงคลิปเกี่ยวกับเวทีมวยเกี่ยวกับการซ้อมมวยกับการฝึกซ้อมนะครับของค่ายศิษย์หม้อน้ำของเราไม่ว่าคลิปเดียวคลิป stream นะครับ คลิปเดียวนี่จุกจุกโอ้โหก็แตก ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศ ฮะ วันที่32โอเคโอเคครับผมครับไปซ้อมต่อลูกไปซ้อมต่อนะครับ นี่ครับบรรยากาศ basic พื้นฐานเกี่ยวกับการต่อยหมัดการออกอาวุธนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับตอนนี้ ก่อนที่จะไว้จะเบนเข็มไปให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศ อ้าว
ออกอะไรก็ได้ออกอะไรก็ได้เร็ว